ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารราบที่ 8 พาบุตรหลานกำลังพลเยี่ยมชมกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตให้กับบุตรหลานกำลังพลค่ะ คุณเฉลิมขวัญ ไชยยงค์ ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมทหารราบที่ 8 และคณะแม่บ้าน จัดกิจกรรมโครงการศูนย์การเรียนรู้ในชุมชนทหารของสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมทหารราบที่ 8 โดยได้พาบุตรหลานกำลังพลนะคะนี่เลยค่ะ มาเยี่ยมชมกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตให้กับบุตรหลานกำลังพล ในการเรียนรู้นอกห้องเรียน ผ่านการลงมือปฏิบัติค่ะทำให้น้องๆนะคะมีทักษะและความรู้ด้านการเกษตร ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ณ โครงการทหารพันธุ์ดี ร.8 ค่ายสีหราชเดโชไชย ที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะให้ครอบครัวได้สัมผัสและเรียนรู้แนวทางในการดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ และเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และสามารถที่จะนำความรู้ไปปรับใช้ได้จริงครับสำหรับโครงการทหารพันธุ์ดีนะครับเริ่มต้นขึ้นในปีพุทธศักราช 2559 ตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมครับให้มูลนิธิชัยพัฒนา ร่วมกับศูนย์การพัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ และกองทัพบก ได้นำพื้นที่ภายในหน่วยงานของทหาร มาพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรที่ปลอดภัยตามวิถีธรรมชาติครับ
ซึ่งพื้นที่เหล่านี้นะคะถูกออกแบบให้เป็นสถานที่ฝึกฝนทักษะให้แก่กำลังพล ทั้งการเพาะปลูก การขยายพันธุ์พืช การเลี้ยงสัตว์ และการถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชนใกล้เคียง เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร พึ่งพาตนเองได้ และสามารถต่อยอดสร้างรายได้จากผลผลิตส่วนเกินที่ไม่ใช้ในการบริโภคภายในครัวเรือนด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆในช่วงเทศกาลของวันเด็กนะครับ นอกจากความสนุกสนานแล้วเด็กได้สัมผัสกับวิชาชีวิตจริงๆด้วยที่เราสามารถที่จะลงมือปฏิบัติแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยนะครับ
ค่ะ เนี่ยแหละค่ะก็ได้พาน้องๆนะคะไปดูใน